สวัสดีค่ะ นี่คือ MMD Guilma นะคะ วันนี้จะมา cast เกมโปเกมอน Part 2นะคะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับผมซาโตชิจาก MMD ซาโตชินะครับ
โอเคค่ะ วันนี้เริ่มมาแค่2คน เพราะว่าอีก2คนที่เหลือไม่รู้หายไปไหนแล้ว ก็วันนี้ก็มาเล่นด่านนี้ค่ะ ด่าน Electric เป็น feel สนาม Electric นะคะ ต้องใช้โปเกมอนสายฟ้า สู้ จะเอากดผิดปุ่ม ไม่ใช่ อ้าว
ยิมนั้นมัน
<laughs> เย่
น่าจะใช้โปเกมอนสายฟ้า
แย่ละสิ <laughs> Tag Battle จะไปกดปุ่มแท้ๆ เจอ Tag Battle
ผมน่ะ จบ ยิมสู้ยิมหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
กำลังจะเข้าลีก
วันนี้ก็ โอ้ เจอตัวโปเกมอนธาตุสายฟ้า1ตัว เจอคู่ซีหน่อย เลเวล 15 กับเลเวล 27 ฝั่งนู้นเลเวล 17 ทั้งคู่ โอ้โห
อืม
ไปเจอเพื่อนซีเก่าก่อน ส่วนไอ้จุ๊บเทา จุ๊บเทาก็มีถ้าไม่ตายก็คือการข่วน ดูดพลัง แล้วก็ double attack
อ่า
แล้วก็อะไรอีกอย่างนึงก็ไม่รู้ <laughs> หาไม่ค่อยออก จุ๊บเทาก็ต้อง
ผมนะพัฒนาเป็นจูไคแล้ว
ฮะ ไปดูดพลังมันมาแล้วมันก็ อ้าว เฮ้ย ถ้าไม่รุม
ตอนนี้ผมก็เล่นเหมือนกัน
ค่ะ
เล่นอยู่ในโทรศัพท์
อาจจะ ง่าย แป๊บแป๊บ ค่ะ แย่แล้ว เฮ้ย ไรบน ติดสถานะ โอ้ แย่เลย ไรโบนเอ้ย ติดสถานะ อ้าว ไฟฟ้าช็อต ไรโบน ไรโบน แย่แล้ว หรือเปล่าวะ ชื่อไรโบนหรือเปล่าเนี่ย สีเขียวๆ ใครจุบทอไปเพื่อสีกัน โอ้ อันนี้ควรต้องใส่ แอคแท็ก ใส่ตัวที่มีพลังน้อย ส่วน จุ๊บเทาไปดูดพลังของ ตัวนี้อีกที
มันเป็นตัวยังไงล่ะครับ
ตัวสีเขียวสายฟ้า ยืนสีขา ไม่รู้ชื่อละ ลืม
อืม
แถบมีสีเหลืองด้วย ชื่อ Electric ก็อะไรสักอย่าง เฮ้ย จะช็อตหรือเปล่า จะช็อตหรือเปล่า ถ้าช็อตแล้วก็เจอติดสถานะ อ้าว อีกตัวหนึ่งคารวะเลย โกยทโยมคารวะเลย โอ้โอ เมื่อกี้หลุดเหรอคะ เย่ตอนนี้จุ๊บเทาจัดการไปแล้ว กะว่าจะให้โอซาบามิมาร่วมด้วย <laughs> เจอโปเกมอนตัว
อืม
ไฟฟ้าช็อต โถจุ๊บเทาเอ้ย
ตอนนี้กำลังเก็บเวลของโปเกมอนแต่ละตัวอยู่
ค่ะ ค่ะ ได้เวลา ลองดูดิ ลุมก่อน
ดำนา
ตอนนี้รุมไอ้ตัวนี้ก่อนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอันตรายกว่าไอ้ตัวโปเกมอนรูปกลมๆหัวแดงข้างล่างเป็นสี ขาวซะอีก
น่าจะเป็น มิดารุมะ
เสร็จกันโปเกมอนเรา ได้ไมนันเราได้ไมนันมาแล้วตอนนี้ไม่อยากจะใช้ เอาไว้ใช้เป็นไม้ตายสุดท้าย เจอโปเกมอนธาตุนี้เข้าไปหน่อยวิง ไปดูดพลังมันไอตัวนี้โอเค ไม่แพ้ไม่เดทง่ายๆคลัช <coughs> ดูดพลังเลย ฮะ อะไร อ๋อกลุ่ม MMD ตกใจ
อืม
โอเค เหลือแค่ตัว เดียวละ อย่าปล่อยอย่าปล่อยสายฟ้าถ้าไปตายเฮ้ยเสียวเสียวเสียว เฮ้ยนึกว่าปล่อย ตกใจหมด สายฟ้าอีกนี่ต้องใช้ Attack อย่างเดียวละ โอเค ตอนนี้เลเวล 25 กับเลเวล 27 มารวมกันเป็นพลังสูงสุดเลย
อืม
ไปหาพักโปเกมอนแป๊บ เนื่องจากกรณีว่าโปเกมอนโดนไฟฟ้าช็อตแล้วมันไม่มีสติอะไรเลย แล้วก็แพ้ไปแล้วโดยเฉพาะโปเกมอนสายฟ้าเรา
โปเกมอนมันต้องใช้โปเกมอนที่ได้เปรียบมัน รู้สึกว่า
โปเกมอนที่ได้เปรียบก็
ได้เปรียบธาตุไฟฟ้า
ถ้าได้เปรียบธาตุไฟฟ้าก็คือธาตุน้ำอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ธาตุน้ำยิ่งแพงยิ่งแพง
อือฮึ ตอนนี้ได้มือเดียวด้วยเหรอ เอาละเราจะเดินไป ยังไอ อ้าวโอ้ กดผิด ต้องเลือกคู่ต่อสู้ให้ดีก่อนให้โปเกมอนตัวไหนสู้ดี
อืม
เปลี่ยนจาก โปเกมอนตัวธาตุสายฟ้าให้เป็นจุ๊บเทาดีกว่าเพราะว่าจุ๊บเทาพอน่าจะสู้ได้
อืม
โปเกมอนชนิด พวกธาตุความมืดน่าจะสู้กับสายฟ้าได้นะที่แน่ๆ
ธาตุความมืด
มันต้องเป็นฟูชิเอน่า
ก็ต้องลอง
ตัวที่จะสู้กับสายฟ้าได้มันน่าจะเป็นฟูชิเอน่า แน่ เจอตัวไหนไม่เจอเจอญาติเก่าขนฟูอีกแล้ว เมื่อวานก็เจอไอ้ขนฟูไปหนึ่งรอบ
เก็บเวล
อ่ะอย่ามาโคดใส่หน้าสิ
ดับเบิลเกล เคยได้เนี่ย
ดูดพลังไปเลย ชนะ เลเวล17แค่นี้โอ้เจอเลเวล27พัฒนาเป็นเลเวล28แล้ว ตอนนี้อยากการมากที่สุดก็คือโปเกมอนธาตุไฟ โอ้ <laughs> เจอแบบนี้ควรเอาก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นธาตุพืชเหมือนกันต้องควร อะไรเครื่องหมายคำถาม ไปเพิ่มสปีดหรือว่าเพิ่มตั้งรับโอ้เพิ่มตั้งรับ อย่ามาทำหน้ากวนปากจูบูจูบูแถวนี้โอ้โหอ่ะพิษ พิษฮะ โดนพิษหรือเปล่า นึกว่าติดสถานะ ทำหน้างงแยะ ไอตัวนี้ กวนมากทำหน้างง ชักจะโกรธแล้วนะ ดูดพลังเลย แน่ ดูดพลังไม่ได้อ่ะโดน ทำไมมันดูดพลังไม่ได้ ดูดหน้าบัดดาวนี่คือคำสั่งหัวหน้าโอเคดูดแล้วฮ่าฮ่า โอ๊ย ทำท่างงเร่งป้องกันอีก ถ้าจะพอสู้ได้ก็ต้องให้ ควร แน่ควรมิสอีก แน่พ่นควันอะไรอ้า จุ๊บทองมีสถานะอะไรอ่ะควรเลยโอเค นึกว่าจุ๊บทองมีสถานะตกใจ โปเกมอนท่าน้ำก็ได้มาแล้ว โอเคไปสู้กับคุณลุงหน่อย เซฟก่อน ก็ว่าจะแพ้ save ไปก่อน เคยแพ้โปเกมอนเคยแพ้มา2ครั้งแล้ว เคยยินจากคนอื่นบอกว่าถ้าโปเกมอนแพ้มากขึ้นไปเรื่อยๆมันจะก้าวร้าว จริงหรือเปล่า ฮัลโหล โอ้ ถ้าโปเกมอนนี่ ถ้ามันแพ้ไปเรื่อยๆ ถ้ามันแพ้ต่อไปเนี่ยมันจะก้าวร้าวหรือเปล่า สงสัยอยู่
ก็ไม่ค่อยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปัญหาก็คือพอผ่านจากยิมนี้ไปแล้วจะไปเตรียมตัวเก็บโปเกมอน ตัวเทพก่อน
อืม
โดยต้องตามหาเอ็มบอลก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วก็
เอ็มบอ
โอ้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 วาย จุบเทา
อีกแล้ว
จุบเทาแพ้ไปเสียแล้ว เจอไมนันหน่อย ไมนันขั้วลบ ไมนัน
อืม
แน่ เจออะไรโบ โอ้เลเวล20 งานนี้กำ ใช้ double wave แทบไปเลย ไม่นั่น เอาเฮ้ย ติดสถานะ จะถ่ายได้ไม่มากนะคะ
อืม
ต้องอัพลง YouTube ด้วย ไม่มีธาตุสายฟ้าเลยหรือไงวิช แอะ เปลี่ยนโปเกมอนก่อน ตอนนี้ขอถ่ายได้เพียงแค่ 12 นาทีกว่าๆเท่านั้นนะคะ
อ่าครับ
โอ้เล่น Attack ใส่เลยหรือ ถ้างั้น MMD Guilma ก็ต้องขอตัวโดยการต่อสู้ของ โอซึบาเมะนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอ part หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ